เมื่อวันที่ 17 มิถุนายน 68 ด้านพิธีกรดังอย่างหนุ่ม กรรชัยได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นของฟิล์มรัฐภูมิและดีเจแมน โดยหนุ่ม กรรชัยมองว่าเป็นเรื่องของเขาสองคนตนเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยไม่รู้ตื้นลึกหนาบางอะไรแม้ฟิล์มจะให้สัมภาษณ์ว่าดีเจแมนมีตัวกลางที่คอยฟังอยู่ และเตือนอย่าเชื่อคนกลางจนหลายคนโยงว่าเป็นตนตนไม่รู้ว่าตัวกลางคืออะไรไม่ได้คุยอะไรกับดีเจแมนที่จริง เรื่องมันเกิดขึ้นจากมดดำคชาภา จึงเกิดเป็นข่าวพอดีเจแมนมาเล่าให้ฟังตนก็รับฟังในรายการไม่ได้กล่าวพาดพิงถึงบุคคลที่3
อะไร
ตนที่เป็นสื่อกลางก็ถามไปคุยไปอีกฝ่าย จะชี้แจงอะไรก็เป็นสิทธิ์ของเขาตนทำหน้าที่เป็นสื่อไม่อาจกล่าวล่วงได้ในอนาคตหากดีเจแมนต้องการให้เป็นพยานตนก็ยินดีเป็นให้ตามข่าวเห็นว่าจะไปไกล่เกลี่ยกันก่อน ส่วนคดีของหนุ่มที่ได้ฟ้องเอาผิดฟิล์มและกฤษณงข้อหาหมิ่นประมาทเผยว่าตอนนี้ทนายเป็นคนที่ดูแลเท่าที่ทราบมาเจ้าหน้าที่ได้มีการสอบกลับไป 2-3 ครั้งได้มีการแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมได้มอบหลักฐานไปบ้างแล้ว ก่อนจะเผยว่าฝั่งฟิล์มยังไม่ได้ฟ้องตนกลับไม่มีหมายมาถึงตัวตนเองก็รออยู่ถ้าคิดว่ามีเหตุที่จะฟ้องตนได้ระบบอาญาเมืองไทยเป็นระบบกล่าวหาอยู่แล้วต้องปกป้องสิ่งที่ถูกก้าวล่วงโดยตนก็ปล่อยไปตามกระบวนการทางกฎหมายแต่ถ้าจะให้มาไกล่เกลี่ยก็คงจะไม่ไกล่เกลี่ยมองว่ามันเกินไปล้ำเส้นไปใครบางคนที่ตกเป็นผู้ต้องหาก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับความเป็นธรรมไม่มีสิทธิ์ที่จะก้าวล่วงในการต่อรองเจรจาเอาชื่อคนอื่นไปแอบอ้างมองว่าไม่ถูกต้องเท่าไหร่แต่ถ้าเขาคิดว่าไม่ผิดก็มีสิทธิ์ต่อสู้ตามกระบวนการตอนนี้คู่กรณียังไม่มีติดต่อมาประนีประนอมไม่จำเป็นต้องติดต่อกันไม่ได้มีติดต่อคนกลางตนไม่มีคนกลางไม่นิยมแบบนั้นก่อนจะฝากคำคมขำๆทิ้งท้ายการสัมภาษณ์ว่าคนกลางไม่รู้จักรู้จักแต่นิ้วกลาง